โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสุภูสุคนนะครับวันนี้ผมจิพาพ่อแม่พี่น้องมาอ่าเยี่ยมชมอ่าแพปลานะครับ เป็นแพปลาอยู่ในอ่าอมตะนครชลบุรีครับพี่น้อง เป็นแพปลานาป่านะครับที่อยู่ตรงขามครับนี่ครับ ซี เจ Supermart เด้อพี่น้อง นี่ นะ ผมจะให้เบิ่งอยู่เซ็นวัดอูครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ซี เจ Supermart เซ็นวัดอูนะครับ วัดอูอมตะนครเด้อพี่น้อง นี่นะครับเส้นนี้เราก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาข้างในเด้อพี่น้องนี่ นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาข้างในมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาหาวัตถุดิบครับพี่น้องพาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ นี่พี่น้องแพปลานาป่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวใครสนใจอีหยังกะเดี๋ยวผมอ่าแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยครับมันจะมีเพจอยู่ครับเดี๋ยวผมจะส่ง จี พี เอส ให้หรือว่าทักมา คอมเมนต์มาก็ได้ครับว่าสนใจเนาะมาผมมีพาเขามาเบิ่งปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับแพปลาทับทิม เป็นแพปลาที่ถูกที่สุดแล้วครับ ในชลบุรีนะครับตอนที่ผมซื้อนี่เจ็ดสิบบาทนะพี่น้อง เนี่ยตอนตอนผมซื้อตอนนั้นเดือนที่แล้วมันเป็นโปรโมชั่นนะครับโลละเจ็ดสิบบาทพี่น้องครับทับทิมทุกไส้ครับปลาทับทิมทุกไส้ทุกอ่าทุกไส้ทุกรุ่นเลยครับจนโลละเจ็ดสิบบาทนะพี่น้องโอ้ถือแห้งนะครับถือกับปลานิลนะครับนะครับมาพี่น้องจะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับไป โอ้ไปใส่เบิร์ดแล้วครับมัน <laughs> อืมไปเบิ่งข้างใน ถ่ายคลิปไปแล้วครับ ถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกัน นี่ครับมาข้างในครับ โอ้ สดสดครับ อันนู้นเป็นบ่ออย่างครับนะ อ๋อบ่อบัดน้ำของบนครับ นี่เป็นปลาทับทิมครับพี่น้อง โอ้ ใส่ไง อันนี้ ตัวหลายจะเป็นไซโลครับผมสิมาเอาประมาณไซโล มันมีใส่ประมาณเจ็ดขีด ไซโลแล้วก็ไซโลกลัวครับพี่น้องเต็มบอเลยครับ นี่ปลาเขาไม่สดทุกมือครับพี่น้อง นี่แพปลาหน้าปลาเลยพี่น้อง อ๋อ ดูนะ อ๋อ สามบอใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ใส่จักขีดครับเนี่ย
นี่ประมาณ แปดเก้า
อ๋อแปดเก้าขีด
และเจ็ดขีด
อืม อ๋อ อันนั้นใส่ไงครับเขาไปเบิ้งใส่ไงครับ อืม อืม ไปพี่น้องใส่ไง อันนี้ใส่โล่ครับ โล่ขึ้นอืม โอ้ นี่พี่น้องสดๆอ๋อสีงาม บ่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา ใส่ประมาณ อืม โอ้เห็ดกินผู้เดียวตัวเดียวกินบ่เบิดครับพี่น้อง อืมอยู่บ่ไกลครับผมอยู่บ่ไกล แวะมาซื้อเพิ่น ตอนนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับ โลเก้าห้าทุกทุกใส่เลยป่ะครับ อืม โลเก้าห้า
นะครับ แปดขีดลงมานี่ราคา
อ๋อนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ นะครับแพปลานาปลา ปลาสด เก้าสิบห้าบาท นะครับตอนนี้ แปดขีดลงนี่โลละเท่าไหร่นะครับ
แปดขีดลงโลละ แปดสิบบาทครับขายส่ง
อ๋อแปดขีดลง
เอ้ย หน้าแพครับแต่ว่าจะเป็นขายขายส่งมันจะ
โลละแปดสิบ แปดสิบห้าบาทหนาแพร่ด้วยครับพี่น้องเด้อแปดสิบห้าบาท โอ้โหราคาถือครับถือก็ทุกมองครับพี่น้อง โลละแปดสิบห้าบาทนะครับแปดขีดลงนะครับอ่าแปดขีดขึ้นกับโลละเก้าสิบห้าพี่น้อง ถือครับตอนนั้นผมซื้อโปรโมชั่นเนาะโลละเจ็ดสิบบาทอันนี้ก็ยังถือว่าถือแห้งอยู่ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมจะไปสั่งแล้วเด้อ จะข้าวครับ อันคนใส่เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นเป็นใส่ใส่ร่วมมาท่านไหนขัด
อ๋อ ก็ท่านเอาเอาใส่โล่เลยครับใส่โล่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นะพี่น้องผมจะเอาใส่นี่แหละตัวใส่ไงนะครับโล่กลัวนะครับ ใส่โล่กลัวพี่น้องนี่ ใส่โล่กลัวตัวหนึ่ง เอาไปเฮ็ดยังกันรอติดตามได้ครับเด้อ ไป โอ้ ไปเดี๋ยว เบิ่งเขาขึ้นกัน เขาขึ้นเขายินนอกยาสลบให้นะครับพี่น้อง อืม โอ้ ปลาตัวใหญ่เหรอตัว ตรงหันน่ะใหญ่ครับ เออน่ะ โอ้จับปลาได้มือเปล่า <laughs> โอ้ โห ตัวใหญ่ละบัดนี้ นี่ นอกจากสลบเจ้าหน้าที่ครับ
แป๊บเดียว
อืม นี่เบอร์ของผมสั่งตัวนี้ อืม ตัวไหนครับ หนึ่ง หนึ่งโลหนึ่งขีดโอเคครับหนึ่งจุดหนึ่ง มาประมาณสดๆอ้วนๆโอ้โห โอเคครับใส่ถุงหมดโอเคครับพี่น้องโอ้จบไปแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวอ่าได้วัตถุดิบแล้วครับจะไป เห็ดอยู่บ้านนะครับบัดทีนี้ ตัวสดๆเลยครับพี่น้องยังดินๆอยู่เนาะบ่ไก่ครับบ้านอยู่บ่ไก่เดี๋ยวไปจัดการอยู่บ้านครับว่าสิเฮ็ดเมนูหยังรอติดตามชมนะครับเด้อกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับเนาะสนใจกะคอมเมนต์มาถามมามันอยู่ตรงไหนนะครับถืออีหลีครับร้านนี้ผมว่าน่าจะถือที่สุดละในแถวอมตะในชลบุรีนี่ครับพี่น้องเนาะก็ ฝากได้นะครับฝากติดตามนะครับเด้อ ปลาทับทิมนี่เฮ็ดได้หลายเมนูครับตอนนี้จะมีแต่ปลาทับทิมนะครับอนาคตจะมีปลากระพงนะครับเนาะเพิ่นว่าจะมีปลากระพงแล้วก็ปลานิลเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากติดตามครับรอติดตามตอนต่อไปแล้วก็รอเบิ่งว่าผมจะเอาไปเฮ็ดหยังเมนูหยังนะครับเด้อรอติดตามคลิปหน้า อี พี หน้านะครับเนาะโอเค อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ